สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ จริงๆนะผมตัดสินใจมานานแล้วนะครับว่าผมจะสักนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสแล้วก็ได้เลือกไปสักสักทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่น้องมารุเสียเนี่ยผมก็คิดแล้วว่าจะสักลายอะไรครับนั่นก็คือคิดว่าจะสักลายน้องมูมารุนะครับกอดแขนไว้ที่แขนผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะสักลายมูมารุเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าจะเอาเจ้าตัวเนี้ยไปด้วยครับเป็นเพื่อนเนี่ย ไปกันนะครับ นี่มิจิ พี่ซุปมารับแล้ว
พา มาโมรุไป
มาโมรุ ไปสักที่หัวมารุเลย
สัก <laughs> อาจจะถามโบว่าทำไมถึงอยู่ๆถึงอยากสัก
จริงๆกับโบอยากสักมานานมากแล้วนะครับนานแบบก็คือเราก็อยากจะสักมาโดยตลอดแต่ก็ไม่รู้สักลายอะไรดีอ่ะคือเวลาสักลายหนึ่งเนี่ยมันอยู่กับเรามาตลอดชีวิตเนาะและความหมายมันก็ต้องมีความหมายกับเรามากๆครับซึ่งสิ่งที่มีความหมายที่สุดในชีวิตผมช่วงที่ผ่านมานะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจมีความสุขอยู่กับมันนะครับก็คือมูมารุนะครับและซึ่งเขาเสียไปแล้วนะครับซึ่งผมอยากให้เขาอะอยู่บนตัวผมตลอดไปก็คือการที่ได้เป็นรอยสักอยู่บนตัวเราผมก็เลยไปให้ดีไซเนอร์ออกแบบครับซึ่งดีไซเนอร์คนนี้ก็เป็นศิลปินที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนพี่ซุปนะครับ
มันต้องมีความหมายเนาะ ใครเอ่ย
ชื่อพี่ฝ้ายนะครับทุกคนอาจจะเคยเห็นงานเขานะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
และหลายคนต้องเคยเห็นงานเขาสิเพราะว่างานเขาเนี่ยเป็นงาน
ใช่เพราะว่าตาม
ตามโรงแรม
โรงแรมตามร้านกาแฟ
สยามเนี่ยเป็นลายที่
นู่นนี่นั่นก็จะเป็นผลงานของน้องฝ้ายอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะตอนแรกที่โบบอกว่าโบจะสักแล้วเดี๋ยวจะหาคนออกแบบซึ่ง
ฝ้ายเยอะนะครับ
เราก็เอ๊ะใครดีนะแต่คือชื่อแรกอ่ะชื่อแรกก็คือฝ้ายเพราะเรารู้สึกว่างานเขาเนี่ยมีความ
ใครดี แต่โบคิดอยู่แล้วคือฝ้ายพี่ฝ้าย
modern ด้วยเนาะแล้วก็มีความวิจิตรโบก็เลยส่งโจทย์ไปให้เขาว่าโบอยากสัก
แล้วก็แบบ อยากได้โมมารุแต่ว่าไม่อยากให้ดูน่ารักและแบลเกินไปเพราะว่าโมมารุหน้าแบลมากครับสำหรับบางคนก็คิดว่าจะโมน่าสักโมมารุเป็นแบบหน้ากลมๆเล็กๆน่ารักน่ารักหรือเปล่า
อ่า
ไม่คือโบคิดว่าจะสักคือจริงๆแล้วโบอยากสักทั้งแขนเลย
อืม
แต่ก็แบบยังไงดีก็เลยแบบอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนตรงนี้ก็เป็นแบบกระต่ายนิดนึงเป็นตัวเลขนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูหน่อย
รูปแรกที่เสร็จอะรูปแรกที่เขาวาดเสร็จเนี่ยคือรูปอะไร
แบบนี้เลยครับ รูปมูมารุโบสั่งให้เขามูมารุทำมูมารุกับมูมิจิก่อน
มูมารุ มู
โบบอกเขาว่าให้มูมารุว่าอยู่ตรงนี้นะครับเกาะแขนตรงนี้
เหมือนเป็นเกาะแขนคล้ายๆแบบว่าเขาจะได้กอดเราอยู่ตลอดเวลา
ใช่อยากให้น้องกอดเราตลอด ถ้าจะเห็นว่าตรงนี้เห็นว่าเห็นแขนเขาอยู่ตรงนี้อันนี้แขนเขาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งถ้าเกิดแปะอยู่บนแขนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเกาะอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ
ครั้งแรกเลยที่เห็นรู้สึกยังไง
ก็ชอบมากเลย ชอบแบบชอบเลยตอนแรกโบไม่รู้จะผสมอะไรตรงไปในนี้ดีอ่ะเขาก็เอาผ้าใส่เข้าไปเขาเห็นว่าพี่ซูเป็นดีไซเนอร์แล้วคิดว่าเราอยู่กับผ้าเยอะเขาเลยแบบเอาผ้าใส่เข้าไปเพื่อที่จะเป็น story เรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยโบคิดว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าแต่โบอ่ะชอบไปทะเลชอบน้ำก็เลยได้เลือกให้มูมารุอ่ะอยู่บนน้ำ
แล้วครั้งสุดท้ายอะครั้งสุดท้ายที่เราไปเที่ยวกันแล้วมีความสุขมากๆก็คือการตอนที่พาเขาไปที่
มีความสุข ยังมีความสุขใช่ครับ
หัวหิน
ใช่
มันเหมือนเป็นภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายของเรากับเขาอะไรเงี้ยแล้วครั้งแรกที่เขาไปอ่ะก็ไปทะเลเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็วาดอะไรอีกฝ้ายวาด
ก็จะได้ว่าเป็นกระต่ายมิกุกับเฟโรอยู่ด้วยกันครับ
โบ อยู่ในภาพเดียวกัน
ในภาพเดียวกันเป็นภาพหนึ่งที่เฟยเริ่มมองกระจกแต่ในกระจกเนี่ยผมให้เปลี่ยนเป็นมิกุ
เป็นมิกูแทนมันก็จะเป็นความหมายที่ดีมากสำหรับเราเนาะแล้วหลังจากนั้นฝ้ายก็วาดเป็นมูจิใช่ไหม
มูจิจริงๆแล้วผมตั้งใจให้มูจิอยู่ตรงที่หน้าอกเลยอยู่ที่เนี่ยหัวใจเลยครับตรงด้านซ้ายแต่พอวาดออกมาแล้วเนี่ยพอไปไว้ด้านซ้ายกับมุมมารุอยู่ด้านขวาเนี่ยมันห่างกันเกินไปก็เลยต้องปรับมาให้อยู่ตรงข้างเดียวกันครับแบบนี้นอนอยู่แล้วก็มีคล้ายๆคลื่นคล้ายๆน้ำคล้ายๆน้ำเหมือนกันครับเป็น signature ของเส้นของพี่เขาครับแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูกันครับ
จริงๆพี่ซุปเห็นพี่ซุปก็อยากสักมากแต่ด้วยความที่
พี่กลัว
เป็นคนกลัวเข็มเนาะแต่อยู่ๆวันนั้นอะแล้วก็บอกโบว่าเฮ้ยอยากสักว่ะคือของโบอะลายมันจะใหญ่มากถ้าผมสักเนี่ยคงจะแบบเอาลายนั้นอะมาทำให้มันดูน้อยลงนิดนึงแล้วอาจจะสักตามบริเวณต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวรอดูความเจ็บปวดของโบก่อนว่า
รอดู EP ของพี่ซุปแล้วกัน
มันน่ากลัวขนาดไหน
ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับนะมาโมจังเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ
มาโมมาด้วย
<laughs> สรุปแล้ววันนี้นะครับ
น่าจะเป็นท้องแขน
เขาบอกว่า
สรุปวันนี้
ได้เป็นลายกระต่ายก่อนครับเขาบอกว่าให้ลองเป็นลายเล็กๆก่อน
ครั้งแรกเดี๋ยวใหญ่ปุ๊บพอได้แค่น้ำปุ๊บแล้วเลิกเลย ใช้เวลาประมาณกี่นาทีเหรอครับกี่ชั่วโมงเลย
คิดว่าอย่างต่ำน่าจะมี4 ชั่วโมงค่ะ
อุ้ยจริงเหรอเล็กอันนี้
หรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะ
อันนี้เหรอ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แค่นี้4 ชั่วโมงเลยเหรออ่ะขอความรู้สึกหน่อย
โบมั่นใจว่าโบทำไหวแน่นอน
โบไหวอันนี้น้องฝ้ายอ่ะน้องฝ้ายทักทายหน่อยอันนี้คือดีไซเนอร์นะครับที่ออกแบบให้
สวัสดีค่ะ น้องน่ารักมากเลย
ทำนานไหมฝ้ายออกแบบนานไหม
ก็ 2 อาทิตย์ได้ไหม2 อาทิตย์ประมาณนั้นค่ะ
2 อาทิตย์ ใครสนใจนะลายสักนะติดต่อน้องฝ้ายนะครับแล้วน้องที่สักชื่ออะไรนะพี่ขอโทษ
ใหม่ค่ะชื่อใหม่ใช่ค่ะ
น้องใหม่ นี่น้องใหม่ที่นี่เรียกว่าอะไรเอ่ย
434สตูดิโอค่ะ
434 สตูดิโอ
โอ้กลมๆอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
เอาตรงนี้ เอากระจกอยู่ตรงนี้นะคะ
กระจกอยู่ตรงไหน
เอาแค่นี้แหละ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละแขนตรงๆ
โอเค ได้ค่ะ ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวใหม่จะขอพ่นเผื่อติดฟิล์มหน่อยนะคะเพราะว่าฟิล์มมันมีกาวเดี๋ยวตอนแกะมันจะเจ็บค่ะ
ได้ครับ
ตรงนี้เท่าไหร่อะครับลายตรงเนี้ย
คิดว่าประมาณไม่เกิน4,500ค่ะ
แล้วถ้าลายใหญ่อะครับถ้าลายใหญ่แค่เนี่ยตรงเนี้ย
คิดว่าเป็นแมวตรงเนี้ยครับ
คิดว่าน่าจะไม่เกิน7,000นะคะแต่คิดว่าดูจากแขนพี่มันน่าจะใหญ่มาก
<laughs>
ใหญ่กว่าที่คิด
อันนี้ทาอะไรเหรอครับ
เก้า
เป็นตัวลอกลายค่ะน้ำยาลอกลาย
อ๋อเนี่ยลอกลาย
ลอกให้มันออกจากกระดาษมาอยู่บนผิวค่ะ
ไปเลย
ชอบไหมคะตำแหน่ง
เป็นแบบนี้ โอเคครับ
โอเคไหมเดี๋ยวโบ๊ทลองวางมือดิตรง
ลองหมุนก่อนนะคะเพราะว่ามันยังลบได้ค่ะยังไม่สัก
ตรงเนาะ
ๆโบ๊ทลองหันมาใหม่ดิหันมาใหม่ดิตรงๆตรงนี้แหละมันเห็นเนาะต้องตรงนี้พอดีมันถึงจะเห็นลายครบโบ๊ทมันไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
ผิวที่ลงรูก็มีคนผู้หญิงคนเดียวเลย
เอาเข็มที่มันไปแรงๆมันก็ไม่รู้สึก
เรารู้สึกคัน
ใช่ใช่ได้แบบ
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
เริ่มแล้วนะคะ
ครับเริ่มเลยครับ สั่งแล้วเหรอ
สักแล้ว
ไม่รู้สึกเลย
รู้สึกเลยเหรอ
มันจะค่อยๆเจ็บช้าๆค่ะแต่ว่ามันจะเหมือนค่อยๆสะสมความระบมแต่ว่าไม่เจ็บเยอะค่ะ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม
หรือว่ายังไม่รู้สึกก็เพราะว่ามันสะสมก็ไม่รู้
มันต้องรอให้มันเยอะๆก่อน ขอแรงๆน้องใหม่พี่ขอแรงๆแต่เข็มมันไม่น่ากลัวเท่าที่พี่คิดนะตอนแรกพี่คิดว่าเข็มมันดูน่ากลัวกว่านี้นึกว่าเข็มมันใหญ่มากเลยนะไม่เคยเห็นแบบสักใกล้ๆอย่างนี้ไง
ใช่
มันมีเข็มหลายแบบเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
มีแบบหลายเล่มเรียงกันอย่างอันนี้จริงๆก็สามเล่มมัดรวมกัน
อันเล็กๆที่เราเห็นนี่คือสามเล่มรวมกันเหรออ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ แบบหนึ่งเล่มก็มีค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ค่ะเพราะว่ามันเล็กมาก
มาโม มาโมมาดูดิ
มันคือภาพนี้ครับนี่
อืมก็คือเอารูปนี้เลยมาวาดเป็นรูปนี้เหรอคะ
มาแล้ว
ใช่ใช่ให้ฝ้ายว่าเป็น
ใช่แต่ว่าในกระจกเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งครับ
ข้างในเป็นลูกเขาลูกอันนี้คือลูก
อ๋อ
อันนั้นเป็นรูปค่ะ
เขา อันนี้เป็นลูก
อ๋อเราเปลี่ยน
Many hours later.
เมื่อย
แล้วขอดูหน่อย รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกก็เรื่อยๆแต่มีหลังๆรู้สึกว่าแบบมันก็เริ่มเจ็บ
เริ่มเจ็บขึ้น
นิดนึง
เหมือนเริ่มระบม
ตอนนี้บวมแบบบวมขึ้นมาเลยครับถ้าเทียบกันจะเห็นเลยว่ามันบวม
อืม
ตอนนี้ได้แล้วครึ่งตัว พัก5 นาทีครับ พอยัง
โอ้กินหมดเลยพอแล้วพอแล้ว อะไรนะ
เข้าจมูกแล้ว
อืม
แสบมาก หายแล้วหายแสบแล้ว โอ้แสบอีกแล้ว แสบมาก
ใช้เวลาร่วมไปกี่ชั่วโมงนะ5 ชั่วโมง
ผู้อยากเริ่มด้วยรอยใหญ่ที่สุดเริ่มด้วยหัวไหล่
ไม่ไม่ค่ะ
เออเริ่มด้วยหัวไหล่ หัวไหล่นี่คืองานช้าง
ตอนนี้คือมูมารูต้องเหลือแค่นี้แล้วแหละไม่อย่างนั้นน่ะ
ช่างศักดิ์บอกว่าลองพื้นที่ก่อนค่ะลองก่อน
น่ารักมากเลยอะ detail น่ารักมากเลยครับสวยไหม แล้วที่ใส่เจลอันนั้นเพื่ออะไรอะครับ
อ๋ออันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ
ดีไซเนอร์รู้สึกยังไงบ้าง
เสียงดังไปเลย
สวยค่ะสวยรู้สึกว่ามันบวมมากผิวโบ้นี่แบบไปปั๊มมาแล้วแบบตรงรอยสักนี่คืออย่างนูนเลย
สามมิติดีใจไหมรอยสักแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ธรรมดามาก ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยแสบมากหลังๆรู้สึกว่าแบบมันก็เริ่มเจ็บโอ้แสบอีกแล้ว แสบมาก
โซพาวสุด
เสร็จแล้ว เนี่ยแต่ก็วิ่งแล้วก็ออกกำลังกายอาบน้ำไปเลย
หลับแล้ว มารอทั้งวันเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้วครับ น้องหน้าเด๋อเลย เดี๋ยวสักหนูตรงไหนดีเนี่ย
สักมาโมตรงไหนดี
กลับบ้านกัน ทั้งหมดกี่ชั่วโมงไปสุดทั้งหมด
ก็ประมาณ
ตั้งแต่บ่าย 3:30ตอนเนี้ย สองทุ่มครึ่งเฮ้ยไม่ใช่ดิ
6 ชั่วโมงเกือบ6ชั่วโมงอันนี้6ชั่วโมงมูมารูก็น่าจะ10กว่าชั่วโมงอะทั้งวันอะ
วันหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปหาใหม่กันรอบหน้าเนาะกลับบ้านไปกินข้าวกันนะครับคนเก่งนะ